ตกลงบ้านนั่งขายหรือบ่ขายล่ะพี่น้องหึ เจ้าของบ้านบอกว่าไม่ได้ขาย ทางโครงการบอกว่าไม่ได้ขาย แต่โบรกเกอร์เป็นบริษัทที่มีตัวตนนะมีทุนจดทะเบียนมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาท ไม่ใช่มิตร ไม่ใช่แก๊งใดๆทั้งนั้น ป้า <laughs> กราบสวัสดีแม่ๆนะคะชมรมผู้ใหญ่บ้านจ้า มามามาแม่ วันนี้แบบ ฟาดเรื่องนี้หน่อยนะคะ <laughs> ร้อนแรงมากเมื่อวานนี้นะคะร้อนแรงมากนะคะจากประเด็นข่าวสาวหมอลำนะจ๊ะที่มีข่าวออกมาว่าเฮ้ยขายพูลวิลล็อกพูลวิลล่า นะคะนางก็ได้ออกมาตอบโต้นะคะว่าไม่ได้ขายมีแต่จะซื้อเพิ่มนะจ๊ะแม่บ่ได้ขายเด้อว่าสิ ปัตตาที่นี่เนี่ย หลังจากนั้นนะเพียงไม่นานเท่าไหร่นะคะทาง โครงการเนี่ยก็ได้ทำหนังสืออย่างไม่เป็นทางการเนี่ยออกมานะคะประกาศให้ทุกคนทราบว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็น เป็นบ้านของหมอลำสาวจริงแต่ไม่ได้มีการขายแต่อย่างใดเป็นการที่โบรกเกอร์เนี่ยเอารูปไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งกำลังติดต่อเนี่ยทางโบรกเกอร์ให้เขาลบออกนะจ๊ะแล้วก็ เอ่อถ้าใครเห็นมีข้อมูลโน่นนี่นั่นนะคะก็สามารถส่งไปทางโครงการได้นะคะทางโครงการเนี่ยจะดำเนินคดีนะคะตามกฎหมายว่าซานพี่น้อง นะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไรงี้นะคะเป็นประกาศเมื่อวานนี้นะพี่น้องจ๋า โอ้ยมันละสิมันละสิมาสิอืมเนาะ อืม โอ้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 ย ต้องบอกเลยว่า พี่น้องจ๋าต้องบอกเลยว่า แซ่บมาก แซ่บมากเลยนะเมื่อวานเนี่ย อืม แซ่บ คือ เออเจ้าของบ้านบอกว่าไม่ได้ขาย โครงการบอกว่าไม่ได้ขายเป็นความเข้าใจผิดกำลังแบบให้ทางโบรกเกอร์แก้ไข อ่า แล้ว ทางโบรกเกอร์ยังเงียบยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวยังไม่ได้มีการเอ่อตอบโต้แต่อย่างใดนะคะแต่ขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะคะทาง บริษัทนะคะที่ เป็นนายหน้าซื้อขายบ้านและที่ดินนะคะเป็นบริษัทนะคะที่มีตัวตนนะคะมีชื่อเสียงนะทุกคนนะทุนจดทะเบียนบริษัทมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาททุกคนจ๋าก็เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือได้อีกบริษัทหนึ่งเลยทีเดียวไม่ใช่มิตรไม่ใช่ฉาไม่ใช่ชีพแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ถูกกล่าวหาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีคนนะคะทักไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เนาะ เออ แล้วทีเนี้ยทางทางแอดมินของโครงการนะคะ ก็ได้ตอบมาว่า เออบ้านน่ะมันไม่ได้ถูกขาย แล้วก็ แล้วก็ ใจสำคัญของมันทุกคนค่ะ ใจสำใจความสำคัญของมันเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่า เอ่อ บ้านที่มีการโพสต์ขายนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบนะคะ วันที่สิบมีการโพสต์ขายบ้านหลังนี้อีกครั้งนะทุกคนนะ เอ่อ ในราคาเดิมเลย บ้านแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเกือบสามสิบล้านเนาะ อ่า ทางแอดมินเพจเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งและ เอ่อ คนที่ทำเนี่ยเป็นมิจฉาชีพแน่นอน อ่า เขาพูดมาแบบนั้นเลย พี่น้องจ๋า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเฮ้ยอะไรยังไงคะแม่ เพราะว่าทุกคนจ๋า เอ่อ บริษัทนะคะ เอ่อ โบรกเกอร์ทำงานในบริษัทนั้นน่ะเป็นบริษัทเดียวกัน บริษัทที่ออกมา เอ่อ ประกาศขายบ้านหลังนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นบริษัทเดียวกันที่โพสต์ไปเมื่อปีที่แล้วค่ะทุกคนค่ะ ปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ โพสต์ไปเมื่อปีหกเจ็ดนะคะ ก็คือบริษัทนี้ แล้วก็ เอ่อ ปีเนี้ยโพสต์เมื่อ สองสาม วันก่อนเนาะ ก็เป็นบริษัทเดียวกันเลย แต่โบรกเกอร์คนละคนแค่นั้นแหละ แต่บริษัทเดียวกันนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ย ก็ทางบริษัทนะคะ หรือทางตัวโบรกเกอร์เองเนี่ยก็คือถูกกล่าวหาไปแล้วว่าเป็นมิจนะคะ ก็นะ ก็ดูจะใหญ่อยู่นะแม่ ใหญ่อยู่นะแม่ <laughs> ไม่เล็กนะ ไม่เล็กนะแม่ <laughs> นะ ก็เรียกได้ว่าทางแอดมินของโครงการเนี่ย ก็กล่าวหากับทางบริษัทและโบรกเกอร์เลยว่าเป็นแบบการกลั่นแกล้งเป็นแบบมิจนะคะ ซึ่งมันก็นะ เออ จะยังไงล่ะ ใช่ไหม บริษัทเขาถูกต้องตามกฎหมายอะ เอาตกลง ตกลงใคร ตกลงใครพูดจริง ใครพูดไม่จริงล่ะทีเนี้ย เออ นะคะ แต่แน่นอนต้องมีคนคนหนึ่งที่ นะ ไม่จริง นะ ต้องมี แล้วก็ เอ่อ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผอ.สงสัยนะคะสงสัยเหมือนกันหรือถ้าหลายๆคนยังไม่รู้ก็เดี๋ยวจะบอก อธิบายให้ฟังนะสำหรับ เอ่อคือคือหลังจากที่ผอ.มองอ่ะมองมองดูอ่ะผอ.รู้สึกว่า ทางโครงการเขาก็ อาจจะไม่รู้จริงๆว่า บ้านหลังนี้ถูกเอ่อแบบถูกปล่อยขายอยู่ในตามตลาดเอ่อออนไลน์นะคะ แล้ว ข้อสงสัยหรือจุดสงสัยของผอ.เนี่ยนะคะก็คือว่า เอ่ออย่างแรก อันนี้ตั้งการการตั้งข้อสงสัยอย่างแรกนะคะก็คือว่า เอ่อ เจ้าของบ้านเองเนี่ยต้องการปล่อยบ้าน หรือขายบ้าน แบบไม่ให้ขาดทุน นะคะ ยังไงก็คือเอาบ้านเนี่ยไปประกาศขายโดยที่ไม่ผ่านโครงการ ทุกคนเข้าใจปะ เพราะว่าบ้านหลังนั้นก็คือยังผ่อนอยู่ นะคะยังเอ่อไม่ได้ซื้อสด ยังผ่อนอยู่แล้วก็ เอ่อ ถ้าคุณประกาศขายบ้าน แบบขายต่อขายต่อเงินผ่อนอะถ้าคุณประกาศขายไม่ผ่านโครงการเนี่ย เอ่อ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะมันมัน มันมันมันผิดสัญญา สัญญาซื้อขาย นะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้ ก็คือเท่ากับว่าผิดสัญญาเพราะฉะนั้นทางโครงการเนี่ย สามารถยกเลิกสัญญาแล้วก็ริบเงินทุกอย่างได้ คือเงินที่คุณผ่อนเงินที่คุณเอ่อวางดาวก็คือเขาจะริบทุกอย่างคุณจะไม่ได้อะไรเลย นี่คือการไม่บอกโครงการเหมือนแอบขายอะทุกคนแอบขาย ก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่แอบขายเขาเขาไม่อยากเสียเงินไง เขาไม่อยากเสียเงินเขาเอาไปขายทอดตลาดให้ให้เหมือนพอให้ได้ค่า ค่า วางมัดจำค่าเอ่อที่แบบเช่าบ้านไอ ผ่อนบ้านอ่ะเออเขาอยากได้เงินตรงส่วนนั้นเขาเขาไม่อยากแบบเสียทุกอย่างไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะที่ไปแบบฝาก ไปขายแบบไม่ผ่านโครงการอ่ะ อืม เขาแบบอาจจะอย่างนี้ไหมอันนี้คือการตั้งข้อสงสัยนะเพราะว่าโครงการก็ดูไม่รู้เรื่อง เออแต่ ผู้ขายก็เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เขาทำอะไรเขาก็ต้องมีสัญญาการที่จะขายบ้านแต่ละหลังก็คือมีสัญญาทุกบ้านนะคะโบรกเกอร์ต้องเข้าไปทำการบ้านต้องเข้าไปถ่ายรูปต้องไปพูดคุยมันจะแบบผิดพลาดร้ายแรงแบบใหญ่หลวงขนาดนี้มันมันเป็นไปได้เหรอ ที่จะแบบข้อมูลแบบผิดขนาดนี้ ก็ เรียกได้ว่ามันมันก็ มันก็แบบมีข้อสงสัยแบบให้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรตลอดอย่างเงี้ยเข้าใจไหมทุกคนถ้าใครแบบเคย ซื้อขายหรืออยู่ในในวงการเนี้ยจะรู้ว่าถ้าเราขายแบบ ขายต่อขายผ่อนอะแต่ไม่แจ้งทางโครงการเนี่ยก็คือผิดสัญญาซื้อขายเขาก็ คือเขาจะริบเงินทุกอย่าง เนาะมันก็จะมีคนหัวหมออะไรแบบไม่อยากไม่อยากถูกริบอะเออฉันฉันอยากได้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุว่าเออแบบ เฮ้ยแบบนะอยากได้เงินคืนนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะอยากได้เงินคืนเต็มก็ มันก็เป็นไปได้ซึ่ง เออมันเอ๊ะหลายอย่างอะเธอมันมันเอ๊ะมากเลยแต่ละคนแม่งไม่ตรงกันเลย <laughs> อืม เพราะทุกคน การที่เราจะทำการซื้อขายบ้านหรือฝากขายบ้านแต่ละหลังน่ะ คือมันมีสัญญานะทุกคนเราต้องไปทำสัญญา เออเราต้องไป เคลียร์กันว่าถ้าขายเราได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ทุกคนก็จะเห็นป่ะ มันไม่ได้แบบว่า พูดปากเปล่าแล้วจบนะมันต้องมีแบบสัญญาเกิดขึ้นทางกฎหมาย ที่ถูกต้องด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผอ.มองว่ามันค่อนข้างซับซ้อนแต่มันต้องมีสักคนที่ มัน อืมนะ เออ เอาจริงๆถ้า ถ้าบ้านหลังเนี้ยเออเขาเรียกว่าอะไรถ้าบ้านหลังนี้ซื้อสด แบบไม่ผ่อนก็คือพูดง่ายๆว่า เอ่อ ที่ดินบ้านทุกอย่างมันก็จะเป็นของเจ้าของ เพราะฉะนั้นโครงการก็ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งนั้น เพราะ เพราะว่าได้บ้านก็คือขายไปแล้ว เจ้าของเขาจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเขาเพราะเขาคือเจ้าของทรัพย์ถูกต้องไหม แต่การที่โครงการออกมา เอ่อประกาศแบบนี้ มันก็สังเกตได้ว่าบ้านคือยังผ่อนอยู่ ทางโครงการเป็นเจ้าของทรัพย์ นะคะ ก็มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะเออ นะแล้วนางก็เหมือนผ่อนตรงกับโครงการหรือเปล่า ใช่ป่ะ คือมันก็มองมันก็มองได้นะเราเราสันนิษฐานได้เพราะถ้านางยื่นกู้ตรงกับธนาคารถูกไหมถ้านางยื่นกู้ตรงกับธนาคาร ธนาคารก็จะจ่ายค่าบ้านให้กับทางโครงการโดยตรงแล้วนางก็จะไปผ่อนกับธนาคาร อ่ะเพราะฉะนั้นธนาคารคือเจ้าของทรัพย์ อืม แต่อันเนี้ยมันคือแบบเออแบบโครงการออกมาแบบ แถลงการ เอาจริง ถ้า ถ้าบ้านมันแบบซื้อเงินสด มันแบบ ไม่ได้ผ่อน แล้วทำไมโครงการต้องออกมาดิ้นวะ อืมมันก็ไม่เกี่ยวกับโครงการนี่บ้านก็ขายไปแล้วคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณสิ เออโครงการไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่โครงการออกมาประกาศ ว่า บ้านไม่ได้ถูกขาย โอ้ งงอ่ะ งงมากเลยแม่ เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำนะแม่นะ อืม มีเงื่อนงำนะแม่ จะพูดว่าไงดีล่ะมัน เราก็คอยดูแล้วกันว่าเรื่องนี้จะจบยังไงเรื่องนี้จะไปจบที่ไหน นะช่วงนี้ก็สงกรงสงกรานต์ก็อาจจะเล่นสาดน้องสาดน้ำไม่มีเวลาคิดนะก็ นะเล่นแบบ <laughs> สาดน้ำให้สบายใจไปก่อนทุกคนสาดน้ำให้สบายใจไปก่อน <laughs> เนาะเออ นะผอ.ก็ตามขุดคุยขุดคุย <laughs> โอเคไหมทุกคนเดี๋ยวผอ.ก็จะตามขุดคุยต่อไปค่ะ <laughs>